ก็เป็นคริสตัลประดับด้วยตะขอเพชรนะคะอันนี้ก็เวลาเราใส่นะคะก็แค่เสียบลงไปแบบนี้นะคะน้องก็จะ ใส่ลงไปในข้อมือได้สวยงามมากนะคะอันนี้ก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้นะคะอัปเดตให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะในวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะจะเริ่มต้นนะคะด้วยการตัดเอ็นนะคะออกมานะขนาด50เซนนะคะประมาณ50เซนจริงๆเราอาจจะใช้ได้ไม่ถึงหรอกแต่ว่าเราก็แค่ต้องเผื่อไว้นะคะโอเค วันนี้เราจะมีอุปกรณ์พิเศษนะคะที่เมื่อกี้เมย์ไม่ได้แนะนำนะคะจะเป็นตัวปิดปมนะคะตอนนี้น้องจะมี เราจะทำให้งานของเราดูดีขึ้นแบบประมาณ 80% นะคะตัวปิดปมตัวนี้นะคะก็น้องจะใช้สำหรับการเก็บปมนะคะเราจะเริ่มต้นนะคะใส่จับ เอ็นแบบนี้นะคะแล้วใส่ stopper ลงไปนะคะในเอ็น1เส้น แค่เส้นเดียวนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะคว่ำนะคะ stopper เนี่ยมันจะอ้าได้แบบนี้เราจะคว่ำน้องลงไปนะคะน้องจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถทะลุได้นะคะใส่เอ็นลงไปทั้งสองเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงน้องเข้าไปแบบนี้แค่นี้นะคะเราก็จะปิดค่ะ พับปิดถ้าเราอยากให้แน่นเราก็บีบตรง stopper ก่อน รอบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็บีบให้แน่น แบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถใช้คีมค่ะบีบพับนะจริงๆใช้มือก็ได้แต่มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่บีบพับเลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะมาอ้าห่วงนะคะ แล้วก็เปิดห่วง แล้วก็เอาตัวตะขอเพชรนะคะน้องจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะเล็กๆตรงนี้นะคะเราก็เอาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาใส่ใน ตัว ลูกน้ำนะคะลูกน้ำน้องก็จะมีห่วงเล็กๆเหมือนกันนะคะเราก็จะเชื่อมน้องอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วก็พับปิดเลยจ้า แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาลอง โอ้ค่อนข้างน่ารักเลยนะเนี่ยทำเสร็จแล้วน่ารักจังเลย โอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลองทำแบบที่เราออกแบบไว้นะคะเมย์จะเอาตัวน้องคริสตัลนะคะใส่ลงไปก่อน1 2ข้างละ3เม็ดแล้วกัน3 1 2แล้วก็3นะคะข้างนี้ก็3เหมือนกันนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะนี่คือเม็ดจิ๋วนะเสร็จแล้วเมย์จะเอาเม็ดใหญ่ค่ะใส่ลงไปข้างนี้1เม็ด แบบนี้แล้วเมย์ก็จับน้องไขว้กันแบบนี้ ตั้งใจว่าจะทำให้น้องเป็นแบบเหมือนคล้ายๆดอกเดซี่แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวนะจับก่อน อ้าวหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้หลุดมือโอเคเอาปลายสองฝั่งนะคะสลับกัน นี่นะคะ ก็จับปลายให้เท่ากันนะคะแล้วก็ดึง นี่เลย เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะมันจะบิดหน่อย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการใส่ลูกปัดลงไป1เม็ดก่อน ต้องทำแก้ๆหน่อยใส่ลูกปัดลงไปนะคะในเอ็นทั้ง2เส้นนะคะ1เม็ดเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่คริสตัลค่ะ เล็กลงไป3เม็ด1 2แล้วก็3ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ3เม็ดเหมือนกันเนาะ1 2แล้วก็3นะคะเสร็จแล้วก็เอาคริสตัลใส่ลงไปข้างเดียวค่ะแล้วก็จับ ไว้แล้วก็ จับปลายให้เท่ากันนะคะแล้วก็ดึง เอาขึ้นมาแบบนี้อันนี้สวยขึ้นแหละ ไม่เห็นเอ็นแหละโอเคสวยขึ้นแล้วนะคะแบบนี้นะคะพอได้3ปุ๊บเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่เอ็นลงไปใส่คริสตัลลงไป3เม็ด1 2แล้วก็3นะคะส่วนนี้ข้างก็เหมือนกันนะคะ1 2แล้วก็3แล้วก็3นะคะแบบนี้นะคะใส่ลงไปเลยแล้วอีกอันหนึ่งนะคะเมย์ก็จะเอาลูกปัดนะคะใส่ลงไปในเอ็น2เส้นนะคะแบบนี้ แล้วก็ปล่อยน้องลงไป พอเป็นแบบนี้น้องก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเหลี่ยมแหลมๆไม่ค่อนข้างชอบนะส่วนตัวเมย์ไม่ชอบนะมันแบบให้อารมณ์แบบสวยดีอะ แบบนี้นะคะได้แล้วนะคะเราก็จะไปต่อนะคะด้วยการใส่คริสตัลลงไปอีกนะคะข้างละ3เม็ดนะคะ1 2แล้วก็3นะคะแล้วข้างนี้เหมือนกันนะคะ1 2แล้วก็3นะคะเสร็จแล้วจับปลายให้เท่ากันนะคะแล้วก็ ไขว้ แบบนี้นะคะแล้วก็ จับปลายให้เท่ากันค่ะแล้วก็ดึง นี่ เรียบร้อยนี่คือความพิเศษของน้องน้องจะมีลักษณะเหมือนแบบคล้ายๆกากบาทแบบนี้อันนี้คือความตั้งใจของเมย์ ที่เมย์จะทำ นี่โอเคเนาะเสร็จแล้วเราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ โอเค อีกตาหนึ่งนะคะก็จะใส่ลงไปข้างละ3เม็ดนะคะ1 2แล้วก็3นี่ก็เหมือนกันนะคะ1 2แล้วก็3เสร็จแล้วเราจะไขว้เอาเม็ดเล็กนะคะใส่ลงไป ในเอ็นทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ไล่วนกันจนครบนะคะเวลาใส่ก็จะสวยแบบนี้แหละเห็นปะ สวยเด้อไม่ชอบ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้าคะตอนนี้นะคะเมย์ก็ทำสร้อยข้อมือนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ความยาวนะคะทั้งหมด16เส้นนะคะตามแบบเลยนะคะก็16เซนในที่นี้โอ้มีตรงนี้นี่เอง16เซนในที่นี้นะคะไม่ใช่16เซนในที่นี้หมายถึงว่าลูกปัดเราจะไม่ได้ทำจนสุดนะคะเพราะว่าเราจะต้องแบ่งพื้นที่ว่างนะคะไว้ให้สำหรับตัวปิดปมนะคะกับ ห่วงด้วยนะคะโอเคก็ขนาดก็จะประมาณนี้นะคะโอเควิธีการจบงานของเรานะคะเราก็จะเอาตัวลูกน้ำนะคะใส่ลงไปนะคะ ทุกครั้งนะคะเราจะใส่ลงไปแบบ หงายนะคะในตอนจบนะคะใส่หงายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เอาตัว stopper นะคะใส่ลงไปในเอ็นหนึ่งข้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเอ็นอีกข้างหนึ่งค่ะมาดึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับดึง ให้แน่นนะคะ แล้วก็ขยับดูนะคะเพราะว่าบางทีทำเสร็จแล้วปรากฏว่าลืมดึงตัวเหลืองานตรงนั้นตรงนี้ก็จะทำให้งานเราไม่สวยได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาคีมบีบนะคะ มาบีบค่ะ เวลาบีบเนี่ยเราจะ บีบต้องดันน้องเข้าไปนิดนึงนะคะดันน้องเข้าไปนิดนึงแล้วก็บีบนะคะเพราะว่า มันไม่งั้นเดี๋ยวเราบีบไม่โดนนะคะแล้วเวลาบีบเนี่ยเราต้องบีบให้ตัว stopper เนี่ยแบนแบบตัดเตะเลยนะคะแบนแบบขยับไม่ได้แล้วก็ทำเสร็จเราต้องลองขยับดูสักนิดนึงนะคะว่าขยับไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าไม่ขยับถือว่าใช้ได้นะคะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยก็ตัดได้เลยนะคะตัดตอนขั้นตอนการตัด เอ็นนะคะก็ตัดให้ชิดเลยนะคะงานเอ็นนะคะเราจะใช้เพื่องานที่จะเป็นแบบนี้ค่ะน้องก็จะต้องการความแบบขยับได้ความทำลวดลายต่างๆเนี่ยค่ะปัดจัดปมไม่หมดเนาะ การทำลวดลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถทำให้น้องเรียบร้อยได้นะคะแล้วก็ใช้มือค่ะบีบได้เลยนะคะ บีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสร้อยข้อมือคริสตัลนะคะก็เป็นคริสตัลประดับด้วยตะขอเพชรนะคะอันนี้ก็เวลาเราใส่นะคะก็แค่เสียบลงไปแบบนี้นะคะน้องก็จะ ใส่ลงไปในข้อมือได้สวยงามมากนะคะอันนี้ก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้นะคะอัปเดตให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะในวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ